สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกท่านค่ะ แม่ๆป้าๆที่เมืองไทยทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ สิ้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ วันจะพามาลุ้น เขาเรียกว่าอะไรคะ คล้ายๆลอตโต้ค่ะ คล้ายๆลอตเตอรี่นะคะ ที่สวีเดนค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ เขาจะออกมาเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้ค่ะ หันหน้าถูกไหมคะ ถูกถูกถูกแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเราก็มาลุ้นเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ตัววันเองนะคะ เป็นคนที่ใช้คำว่าเชื่อในคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ วันจะซื้อแบบนี้นะคะ แค่ปีใหม่แล้วก็วันเกิดเท่านั้นละค่ะ 2-3 ครั้งในรอบปีนะคะ หรือการเดินทางไปยุโรปหรืออเมริกานะคะ ไปประเทศไหนวันก็จะไปซื้อแบบนี้ที่ประเทศนั้นนะคะ ซึ่งสำหรับคนไทยที่จะมาเที่ยวที่สวีเดนหรือนอร์เวย์นะคะ จะมีคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ มันจะมีขายในร้าน 7-Eleven นะคะ หรือร้านที่คล้ายๆ 7-Eleven ค่ะ ที่สวีเดนนะคะ เขาจะเรียกว่า Triss นะคะ ก็ไปบอกเขาว่า Triss นะคะ หรือบอกว่าลอตโต้สวีเดนก็ได้นะคะ อันนี้นะคะ 120 เอ้ย 2 ใบนี้นะคะ 120 โครน ใบละ 60 โครนก็ 180 บาท ประมาณ 200 บาทโดยประมาณนะคะ กับอัตราแลกเปลี่ยนที่มันแตกต่างกันไป เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปลุ้นนะคะ วันจะบอกว่าเราจะเล่นยังไง ในนี้นะคะ คล้ายๆปิงโกค่ะ แต่ว่าตัวเลขนะคะจะอยู่ใต้กรอบสีแดงนี้นะคะ อันนี้เป็นลอตโต้ที่ออกมาในช่วงคริสต์มาสนะคะ ซึ่งคริสต์มาสภาษาสวีเดนเราใช้คำว่า God jul God jul นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู God jul นะคะ ซึ่งมันก็จะออกมาเป็น season นะคะ หน้าปกเป็น season แต่ข้างในเนี่ยเหมือนกัน เราจะถูกลอตโต้ยังไงบ้าง มันจะมีรางวัลสูงสุดนะคะ ก็คือได้รับเงินทุกเดือนเดือนละ 100,000 โครน ก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะคะ ต่อเดือนค่ะ ตลอดระยะเวลา 25 ปี คือแบบใครๆก็ลุ้นแบบนี้นะคะ ขอก่อนวันนะ ขอแบบรางวัลใหญ่ 100,000 โครน 25 ปีด้วยเธอสาธุ สบายเลยค่ะ <laughs> ถ้าได้รางวัลนั้นนะคะ ไม่ต้องเครียดเรื่องทำงานเลย จบ แล้วก็อะไรก็ได้ค่ะ วันภาวนานะคะ ขอให้ได้แบบว่า พอค่าตั๋วกลับเมืองไทยปีหน้านะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าปีนี้เราจะโชคดีไหมนะคะ อ๋อ ยังพูดไม่จบเลย พอเราลุ้นนะคะ มันคล้ายๆบิงโก ตัวเลขที่จะลัคกี้นะคะ หรือโชคดีก็คือเลขที่ซ้ำกันใน1ใบ 3ใบ แล้วตรงนี้นะคะ มันจะมีให้ลุ้นว่าเลขที่ซ้ำกัน เราได้ซ้ำกัน3ตัวเลขเสร็จปั๊บ เราจะได้กี่ครั้งนะคะ มันก็จะมีตรงนี้ให้ขูด แต่สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสวีเดนนะคะ ตรงนี้ห้ามขูดนะคะ ตรงนี้คือร้านค้าเขาจะเป็นคนขูดเอง เราเอาใบเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลได้ทุกห้างสรรพสินค้านะคะ ที่เขามีแคชเชียร์ขึ้นได้เลย แล้วก็ ห้ามขูดตรงนี้เด็ดขาด ห้ามเป็นรอยถลอกหรืออะไรสักนิดก็ไม่ได้นะคะ สมมุติว่าเราถูกแจ็คพอตรางวัลใหญ่ แล้วเราเผลอไปขูดตรงนี้นะคะ โดยที่เราไม่รู้ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เราจะเบิกเงินไม่ได้เลยจ้า น่าเสียดายต้องระวังนะคะ ส่วนอันนี้เรามาลุ้นกันจ้า เฮ้ย ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันจ้า บอกข่าวดีเอาไว้สัก ช่วงสิ้นปีถึงปีใหม่นะคะ วันจะไปซื้อใบเล็กมา 5 ใบนะคะ แล้ววันจะมาขูดแจกพี่ๆน้องๆในไลฟ์สดกันนะคะ ใครที่เข้ามาในไลฟ์สดคนนั้นก็จะได้ใบนั้นไปขูดนะคะ เดี๋ยววันจะขูดให้ ถ้าถูกรางวัลนะคะ วันจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยดีไหมคะ กรุณาติดตามไลฟ์สดนะคะ น่าจะวันที่ 25 ถึงวันที่ 1 มกราคมนะคะ วันจะออกแค่วันเดียวนะคะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไลฟ์แบบนี้ไลฟ์ได้ไหม แต่เราก็เดี๋ยวขอไปศึกษาข้อมูลก่อน ถ้าไลฟ์ได้นะคะ วันจะทำค่ะ เดี๋ยวจะแจกพี่ๆน้องๆที่เมืองไทยนะคะ 5 รางวัลนะคะ แล้วเรามาขูดมาลุ้นกันจ้า ไปเลยจ้ะ มาลุ้นกัน มาลุยกันจ้า มาลุยกันจ้า วันก็จะใช้เหรียญนะคะ ขูดค่ะ สาธุขอให้โชคดีกันนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าได้รางวัลใหญ่เดี๋ยวจะแจกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ วันจะทำให้เห็นชัดๆนะคะ โอเค เรามาลุ้นกัน กรอบที่1เลยนะคะ ทำยังไงจะไม่บัง ต้องขูดมือนี้ เห็นไหมอะ 10,000 นะ เอ้ย 1,000 นะคะ ตัวเลข 1,000 ขึ้นมากรอบที่1นะคะ กรอบที่2นะคะ 1 ล้านค่ะ ต้องตรงกัน3ตัวเลขนะคะ 3 เลขซ้ำกัน3ตัวนะคะ 90 นะคะ 90 ค่ะ ใบนี้มีต้นทุน 60 โครนนะคะ 200 ค่ะ ตอนนี้เราได้ลุ้น 90 กับ 90 แล้วนะคะ 90 ค่ะ โอเค 90 ได้ไปแล้วนะคะ 1 ใบอาจจะมีถูกรางวัลหลายตัวก็ได้นะคะ โอเคพี่น้องจ๋า ตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เราได้ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรมา 30 โครนค่ะ 90 90 90 เรามาลุ้นกันต่อจ้า โอ้ย โอ้ย อันนี้ก็ถือว่าเราถูกรางวัลแล้วนะคะ ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อ 150 นะคะ พี่ๆน้องๆช่วยจำกันนะคะ มี 1,000 กับ 1 ล้านนะคะ ขึ้นมาอย่างละตัวค่ะ อันนี้น่ะไม่เข้าใจค่ะ Clover แปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวไปถามคุณสามีนะคะ เราได้มา Clover มา 2 ตัวค่ะ ไม่เข้าใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถาม เดี๋ยวค่อยไปถาม แล้วก็ ทรีลิกค่ะ ตรงกลางไม่มีนะคะ ตรงกลางไม่มี เราได้ 150 อีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ 150 2 ตัวนะคะ แล้วก็ Clover 2 ตัวค่ะ 120 นะคะ อุ้ย อุ้ย ขูดเกิน ขูดเกิน 1 ล้านนะคะ เอ้ย 100,000 ค่ะ อันนี้ 100,000 ค่ะ อันนี้ 1 ล้านนะคะ อุ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> ขูดเกิน ขูดเกิน โอเค ตอนนี้นะคะ เราได้ 1 ล้าน ซ้ำกัน 2 อันนะคะ เราได้ 100,000 เราได้ 100,000 ซ้ำกัน 2 อันนะคะ ตอนนี้เรารอ 150 1 อัน รอ 1 ล้าน 1 อันนะคะ แล้วก็รอ 100,000 1 อัน แล้วก็เราเหลือ 3 ช่องนะคะ พี่ๆ พี่ๆน้องๆค่ะ เราเหลือ 3 ช่องนี้ค่ะ 1 2 3 เรามาลุ้นกัน ลุ้นกัน อะไรก็ได้ใน 3 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ clover ด้วยนะคะ ซึ่ง clover คืออะไรไม่รู้ค่ะ 200 ค่ะ ตอนนี้เราได้ 200 ซ้ำกัน 2 ครั้งแล้วนะคะ 5,000 ค่ะ โอ้ย ตอนนี้เราเหลือช่องเดียวนะคะ ซึ่งเรารอ 1 ล้าน 200 150 แล้วก็ clover เรามาดูกันจ้ะ เรามาดูกันจ้ะ 1 1 1 1 1,000 โอเค โอเคค่ะ ใบนี้นะคะ เท่ากับเราถูกรางวัล 90 นะคะ 3 ครั้ง 3 ตัวซ้ำกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย อ๋อ 1 ครั้งค่ะ
Vinst.
Ja? 90, ikke. <laughs> Du ska göra det? Okej. Du vad är du klubbe? Men icke win, men jag har tre gånger 90.
Det var tre sådana.
Ja, vad är det?
Gå till tv. Han 100 000 i månaden.
อ๋อ det är คุณสามีบอกว่าอันนี้นะคะ Clover คือให้เราไปลุ้นที่จอทีวีค่ะ มันจะมีจอแบบจอทีวี แล้วก็มีตัวเลขวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ ให้เราไปกดคลิกอะค่ะ มันก็ตัวเลขมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลานะคะ เหมือนตารางหุ้นบ้านเราค่ะ พอเรากดคลิกปั๊บมันจอดตรงไหนเราก็ได้รางวัลตรงนั้นค่ะ อันนี้นะคะ แต่ว่าเราได้แค่2ครั้ง เรามาลุ้นใบที่2กันจ้า เหมือนเดิมเหมือนเดิม ลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะ 150 นะคะ เห็นกันไหมคะ 150 นะคะ 500 ค่ะ 5,000 นะคะ 100,000 1,000 10,000 150 ครั้งที่2ค่ะ 90 นะคะ 60 จ้า 60 ค่ะ 60 ขึ้นมา2ครั้งแล้วนะคะ 2,000 90 ค่ะ 90 ขึ้นมา2ครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ลุ้นที่เรามีลุ้นก็คือ 90 กับ 60 นะคะ 2,000 2,000 ขึ้นมาเป็นครั้งที่2แล้วค่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ 2,000 ขึ้นมาเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ 120 จ้า 120 ยังไม่มีคู่นะคะ แล้วก็คลบเด้อที่ไปลุ้นในทีวีนะคะ โอ้ย เราเหลือ3ช่องนะคะ เราลุ้นตอนนี้ที่เรามีลุ้นก็คือ 60 กับ 60 2,000 2,000 แล้วก็ 90 90 90 นะคะ ที่เรามีลุ้นนะคะ โอเค ลุ้น3ช่องนั้นนะคะ 3ช่องนั้น 1,000 ค่ะ ทีนี้เรามี 1,000 2ครั้งแล้วนะคะ โอ้ย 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 ครบอะ ทีนี้เราเหลือช่องเดียวค่ะ โอ้ย มาช่วยกันลุ้น อะไรเนี่ย โอ้ย ขอ1รางวัลค่ะ ขอ1รางวัล โอ้ย 120 โอ้ย ใบนี้เราไม่ได้รางวัลนะคะ แต่เราก็ยังมีลุ้นจุดสุดท้ายตรงนี้นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น อันสุดท้ายนะคะ 60 โอเค เราได้ทุนคืนค่ะ 60 อ่ะคำมะ 60 ออก 90 โอเค บิดตัวนี้ อันนี้เราได้60 60 แล้วก็60ค่ะ อันนี้ก็ถูกรางวัลนะคะ แต่ได้ทุนคืนค่ะ60ส่วนอันนี้เราได้90นะคะ เดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนเป็นใบใหม่ แล้วก็มาลุ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งจ้า นี่ค่ะ สนุกไหมคะ Swedish Lotto ค่ะ นี่